วันสบายดีปารุงโลสบายดีปารุงสบายดีปารุงสบายดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อโหสั่นเลยพี่น้องเยกินข้าวกับน้องสาวเหมืองสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้คนสี่อันได้พี่น้องอ้าวใส่อ้าวใส่อ้าว

เาเรียงเดีค้างเดียวละเจ้าล้นเนาะเจ้าแลนางยาวหนังยาแล้วนอนยิเง่อาเลนมาเล่ลายแววพัวที่เอนเดาเนเอาันลูกยวเอ่นะีปันีิบุ้ยเด้อผูอาว่เนาะ ปนี่คิดอไรอย่างน้บเออได้ยังง้อเลยส่งบ่ส่งกูได้หมเอาไม่หัวดตรงยังไ้กัน

ขับเงียบเลยข้าวบนนีเ้เย็นยร้ายข้องแหวงใช่ไหมแหวงไหมไอ้ขึ้นมาจิตตกนี้จะไม่เฉื่อยใช่ไหมเดือยๆแล้วมีได้กับเอินอะนรทั้งสิ้<อ>นน้องก็มางกีเนาะน้องแจ็คเนคล้ายกัางาม มัน่องนี้คืน้นนตอนน้ำต้องแหงเลก็สือกลิ้าไปห้อพักมันม่ยากงานบ่ายคนไทยงามป่ะลูกค้าเราหาแบบ ามบ่ะฮะเสือบเลยจีนี่เลยเนาะเหนืเอยฮะเจบบนะ่แบเจีบกันนี่แดเขางามแดงเดงจว่าอู้าูดงจเว้าลูกข้านาวไปใส่เตยงาทั้งด้เยแบอจีบกัได้เลย ใช่ค่ะสองเป็นนางงานตะมองแสบเนาะฮะโบแถวเป็นนางข้องงามทุ่มดิเองนะเอาสมทุ่ม้อใส่เสื้อเด้อยวเอาลงยังนางข้างงามเดี๋ยวได้กับน้ำมูกเลยสีนี้แหละงานตางานข้างงาม ลูกไงลูกพูดดีวยเนี่นี่ใช่วัววัวเดี๋ยววันเอาไปช้างป่าเขาดีมาแล้วหยอกหยอกแต่เรื่องอุ่นนี่นหันปัญญ์จนหอนเลยเผื่อจะไม่เชื่อหรือไงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆติงไอที่บอกใช่ปะ ท่านโมี่ท่านไอ้โมเสดรอโมเอ้าท่านวิ่เอ้าใส่สูตรกั่ยาเยะเออกั่ยาได้ไปเอาอ่าเยื่องนาข่นเย่องกับยาเือเ้นาหมดเยื่อเลยหรอกัยาิ้งานช่วงนเห็นโมปิ้งกันแล้วยาเลยนะเอาอิ่มเลยหม

กินหลุกๆเนาะกินหลุกๆพี่นาเลยชีวิตไม่ค่ะพี่นาหมูบ้านกับบวงเจ๋งแล้วนั่นละแล้วก็มากนี่พอแบบนี้นะดังที่สุดแล้วเขาโทรหาแล้วเขาใส่สติ๊กเกอร์นี่แหละเห็นเยอะน่าให้พ่อเห็นแล้วบปล่มาแล้วเขาตื่น เขาจะเป็นเห็ดมเป็นเอาจะทุาวห้แตนเหนาจะเป็นตามังคุดเอพี่น้องาบุกินได้หนาขาเป็นงหุหนาขาจเป็นเขากินขลายหมอืมอือ้าะรสั่งเพนีม้นร้านเราไม่มยาย ไถ่าว่าแก่งก็จิ้มแถวเป็นเนาะถ่าว่าเมื่อสวบ้านเน่ะเอ้ยถ่าอยู่คุเดียอยู่นาะหนั่งปิงจะไนั่งคิด ส่แเพยนใหญ่บ้าวคดีแล้วไปหมที่ตั้งาวกันหนบ้าเรากบหัวประทันบ้เมื่อไหร่ หมดยังค,ครับโอ้อย,าอยามาปลา,า,านะท,ท,ทูนี่จกตั้งมากเนาะเหมือนทะี่ผ่านมาอี๋นะยังหวยข่วดีอ่ะหรยแล้ะ น่องท้ายอ่ะไม่ใช่ใช่มีแอ่งของน่องน่องอะไรเรื่องก็สาวมากได้กินมเขียวแบบปานบ่อคนมาได้บ้านไม่ได้ลูกฮะยิ้มแล้วบ่กินอีกที่อะไกินนันเบียหนึ่งมากกว่าใครวะทำก็เห็นนิ้วชาย ผู้ชายมันก็เห็นเดี๋ยวนั้นหนองใจหนองแจหนองใต้ขออยยได้จากพันทอพิญางผู้บ่าวคือกระดาษใช่ไหมต้องยิดตัวบทต้องใช่ว่าวหนาบุ๋เลยหนาบูเลยอยา่อยากาหนาบุเลยพี่นอนเลยก็เขียนแล้ววันก็เป็นโทษแล้วแม่เอาเจียกระดาษแน่กระดาษชัอื กินนี่มันกินนี่ไม่รมู้ครับอลไกล่สิ่มีเรือกับบาลไก่เลยมีเรือกับบาลไก่นี่น่ะกลัวได้พี่น้อง ไปเอาเลยพี่น้องเอ้ยอากาศก็สิเย็นเย็นพี่น้องโอ้ยตีในแบงดืเอตามหูหงบ่ดีอ้วโอ้ยเอาเลยพี่น้องพอกันไมคลิปหนาเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสู่บสุขคนเด้อจังไดีกะรหักซาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้ออากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยน้องแบงนี่กาปะเสือกันหน้าบ่ได้หน่อยหนึ่งพี่น้องไอมาโหลดพี่น้องเอ้ยพอกันไมคลิปหนาเด้อพี่น้องบ๊ายบาย 好，S <S 你保佑。